สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวีรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ที่อำเภอเวียงชัยนะครับผมก็อยู่ที่ร้าน LG เคมีเกษตรนะครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้าน LG เคมีเกษตรนะครับก็วันนี้ก็เอาปุ๋ยมาส่งเช่นเดิมนะครับก็นั่นคือด้านในอยู่เป็นทางร้านนะครับก็อันนี้อยู่ที่ติดถนนนะครับก็พามาให้ดูบรรยากาศของร้านนิดนึงนะครับก็อันนี้คือหน้าร้านของ LG เคมีเกษตรนะครับซึ่งร้าน LG เคมีเกษตรนะครับก็เป็นร้านนะครับจำหน่ายปุ๋ยยาอุปกรณ์ยางพาราน้ำกรดนะครับแล้วก็ปุ๋ยหมอข้าวปุ๋ยหมอยางกรดซิลิคอนนะครับก็มี รับคำรับปรึกษานะครับเกี่ยวกับ สวนยางนะครับโรคต่างๆเกี่ยวสวนยางนะครับก็มีเบอร์โทรด้วยนะครับ 0987467169 นะครับของคุณเลนั่นเองนะครับของเลนั่นเองนะครับก็เส้นนี้นะครับผมบอกก่อนว่าพิกัดเนี่ยก็คือจะมาจากท่านใดที่มาจาก อำเภอเวียงชัยหรือว่ามาจากเชียงรายเนี่ยก็เป็นด้านนี้นะครับแล้วก็ถ้าไปทางด้านนี้นะครับก็ไปต่อก็จะไปที่อำเภอพญาเม็งรายนะครับก็ ประมาณอีก20กิโลนะครับถึงอำเภอพญาเม็งรายนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของหน้าร้าน LG เคมีเกษตรนะครับผม ก็ถือว่าเป็นร้านที่แนะนำเรื่องการใช้ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนาข้าวนะครับปุ๋ยลำไยนะครับเพราะว่าส่วนพื้นที่นี้นอกจากข้าวแล้วก็จะมีลำไยเยอะมากเลยนะครับเป็นที่ ปลูกลำไยเยอะเหมือนกันแล้วก็ส่วนสำคัญก็คือมีส่วนของยางพารานะครับเยอะเยอะมากๆเลยเพราะว่าจะมีส่วนของดอยนะครับ ดอยแล้วก็มีเกษตรกรทั้งคนใต้นะครับที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็มาปลูกสวนยางกันนะครับมาทำสวนยางกันก็วันนี้นะครับก็มาส่งกันเช่นเดิมนะครับทีมงานฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับก็มาส่งปุ๋ยกันเช่นเดิมเลยนะครับก็จะเป็นตัว เห็นเยอะๆเนี่ยก็คือตัวหมอยางนะครับตัวหมอยางตัวกระสอบสีเหลืองๆนะครับแล้วก็จะมี ส่วนของหมอมันสำปะหลังนี่เลยหลายท่านคงยังไม่เห็นนะครับยังไม่เคยเห็นในไลฟ์สดนะครับก็วันนี้ก็เอามาเช่นกันนะครับหมอมันสำปะหลังนะครับสูตร 11 4 7 นะครับก็เป็นสูตรสำหรับมันสำปะหลังนะครับก็ถือว่าเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพเช่นกันนะครับก็จะในตัวหมอมันเนี่ยก็จะนอกจากมีธาตุอาหารหลักแล้วนะครับก็จะมีธาตุรองแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะช่วยทำให้สภาพดินดีขึ้นแล้วก็มีธาตุอาหารเหมาะสมสำหรับมันสำปะหลังแน่นอนเลยนะครับก็มีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับทั้งธาตุหลักธาตุรองกลุ่มของจุลินทรีย์ต่างๆนะครับก็หมอมันสำปะหลังเนี่ยก็สามารถใช้ช่วงเร่งต้นแล้วก็ลงหัวได้เลยนะครับก็ถือว่าสูตรที่เป็นสูตรที่เหมาะสมมากๆนะครับก็ตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพอีกตัวหนึ่งของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็วันนี้เอามาเยอะเลยเช่นเดิมนะครับเพราะว่าเชียงรายเนี่ยสภาพฝนให้ดูท้องฟ้านิดนึงนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ก็คือฝนที่เชียงรายตกมา ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับก็ท่านใดที่ต้องการใส่ปุ๋ยในยางพารานะครับตอนนี้คือรากยางนะครับพร้อมแล้วต้นยางพร้อมแล้วนะครับก็สามารถใช้ปุ๋ยได้แล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับราคายางค่อนข้างจะดีนะครับ พี่ตองครับตอนนี้ราคายางเท่าไหร่
ตอนนี้24ครับ
โอ้24 บาทนะครับก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับท่านใด ที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับตอนนี้ราคายางยังดีอยู่นะครับก็รีบใส่นะเพื่อจะได้ รีบกรีดแล้วก็ได้ผลผลิตยางพาราที่ดีนะครับก็ตัวหมอยางตามมาเงาก็จะเป็นสูตร 10 60 นะครับก็จะมีธาตุอาหารรองนะครับอีก3ตัวเช่นกันแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับก็บอกก่อนว่าตัวหมอยางตามมาเงาเนี่ยใช้ดีจริงๆนะครับเกษตรกรที่ใช้แล้วใช้อีกนะครับแน่นอนนะครับตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรใช้มาเป็นหลัก10กว่าปีนะครับก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะครับก็ พี่ต๋องใช้หมอยางแล้วดีนี่ไหมพี่
ดีครับดี
ดีเนาะก็น้ำยางเปอร์เซ็นต์ดีด้วยนะพี่ต๋องเนาะ
ครับ
นะครับ
น้ำยางหน้าแรงก็ออกดีอยู่หน้าแรงนะ
นายางหน้าแรงก็ออกดีเนาะ
ครับ
พี่ต๋องก็ กรีดยางด้วยนะครับตอนกลางคืนนี่ก็เพิ่งกลับมาจากกรีดยางนะครับก็มาช่วยกันยกปุ๋ยนะครับก็มาจากทางใต้นะครับทางใต้นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของร้าน LG เคมีเกษตรก็จะมีสูตรหลายสูตรเลยสำหรับยางพารานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว939นะครับสูตร939เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ายางพาราเนี่ยจะต้องมีเป็นปุ๋ยที่มีตัวหน้าเยอะตัวกลางต่ำแล้วก็ตัวหลังเยอะนะครับก็สำหรับเป็นปุ๋ยสำหรับยางพารานะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เคมีมากเกินไปนะครับใช้เพียงเหมาะสมนะครับก็ช่วยให้ต้นยางของเราเนี่ยมีสภาพต้นที่สวยแล้วก็สภาพดินที่ดี นะครับนี่เลยนี่คือร้าน LG เคมีเกษตรนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีตัวหมอข้าวตามาเงาด้วยนะครับก็สามารถใช้ในนาข้าวได้นะครับตัวหมอข้าวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ใช้ในนาข้าวทั้งช่วงเร่งต้นแล้วก็ออกรวงได้เลยนะครับข้าวก็ต้องมีธาตุอาหารที่เหมาะสมกับข้าวในแต่ละระยะด้วยนะครับก็จะมี ตัวหมอข้าวนะครับนอกจากตัวหมอยางตัวหมอมันสำปะหลังแล้วก็ตัวหมอข้าวนะครับก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศของร้าน LG เคมีเกษตรนะครับก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวพระเอกนะครับถือว่าเป็นพระเอกสุดของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับที่มีอยู่ในปุ๋ยทุกตัวของเราก็คือตัว กรดซิลิคอนนั่นเองนะครับซึ่งตัวกรดซิลิคอนเนี่ยจะเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะมีเลขทะเบียนถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรตัวนะครับตัวนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับก็เราได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็จะมีธาตุอาหารระบุชัดเจนว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้างแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันระบุเปอร์เซ็นต์ชัดเจนนะครับอันนี้คือถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เกษตรกรต้องรู้นะครับเพราะว่า ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่ามันในกระสอบมันมีอะไรบ้างเนี่ยก็ จะทำให้เกษตรกรไม่สามารถตรวจสอบได้หรือว่าทางราชการนะครับก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ นะครับก็ถือว่าร้าน LG เคมีเกษตรนะครับก็จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพคัดสรรมาก่อนแล้วก่อนจะถึงมือเกษตรกรนะครับว่าสินค้าที่นำมาขายเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่ถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรนะครับก็นอกจากนี้นะครับร้าน LG เคมีเกษตรนะครับก็จะมีเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นส่วนของเคมีเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นยากลุ่มของเชื้อรานะครับส่วนของยาคุมหญ้าต่างๆนะครับส่วนของฮอร์โมนต่างๆนะครับก็ ร้าน LG เคมีเกษตรก็จะมีจำหน่ายเช่นกันนะครับอย่างตัวของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับก็นี่เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยทางใบนะครับก็เป็นปุ๋ยคือจะเป็นถูกต้องเหมือนกันจะมีสังกะสีกับโบรอนนะครับไม่มีส่วนของพืชรวมส่วนของหมอผลไม้นะครับท่านใดที่ปลูกลำไยก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเราก็จะมีส่วนของหมอข้าวสูตร1นะหมอข้าวสูตร2นะครับก็มีจำหน่ายอยู่ที่ร้าน LG เคมีเกษตรนะครับผมก็ นี่เลยนะครับนี่ก็ส่งถือว่ามาส่งกันบ่อยมากเลยนะครับอันนี้ก็เจ้าของร้านนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีหน่อยสวัสดีครับผมก็วันเลเนาะนะวันนี้ก็ส่งบ่อยน้องเลเนาะ
ครับผม ครับช่วงนี้ความต้องการของชาวสวนยางนะครับในราคายางที่
ครับ
23-24 บาทนะครับ ยางเคฟก็ 28 บาท
ใช่แล้วก็ตอน
นะครับเป็น
ครับ
พืชเดียวที่ช่วงนี้ทำรายได้ให้กับเกษตรกรเยอะมาก ก็เลยความต้องการใช้หมอยางก็เลยเยอะมากขึ้น
ครับ จะมาขึ้น
ใส่ปุ๊บก็ 10 วัน 20 วันก็เก็บได้ขายแล้วครับ
ครับแล้วก็เสริมด้วยเกษตรกรที่นำไปใช้แล้วได้ผลดีในระยะเวลาหลายๆปีเนาะไม่ใช่เราเพิ่งมาขายแต่ว่าคือเราขายมันมายาวนานละหลัก 10 กว่าปีเลยนะครับก็นี่คือถือว่าเป็นปุ๋ยสำหรับยางโดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ 10 กว่าปีแล้วครับครับผม ใช่ครับ
นะครับยางพาราเนี่ยเราดูยังไงถึงว่าเหมาะสมกับการใส่ปุ๋ยยางแล้วเราต้องดูปัจจัยไหนบ้างครับคุณเลครับผม
หนึ่งนะครับ ใบมีความพร้อมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรากฝอยตัวที่กินปุ๋ยครับ
ครับผม
แล้วก็เพราะว่าตัวหมอยาง 10-60 ของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปเนี่ยครับ นอกจากจะตัวมีเคมีธาตุอาหารหลักนะครับ จะมีตัวธาตุรองซึ่งจะเป็นตัวแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน ซึ่งตัวแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันเนี่ยมันมีส่วนผสมอยู่ในน้ำยางพารา
ครับผม
ซึ่งยางที่ขาดตัวธาตุอาหารรองพวกแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยจะทำให้ ยางออกน้อยนะครับ ต้นจะโทรมเราก็เลยต้องเสริมพวกทั้งเคมีธาตุอาหารหลักเนาะ
ครับผม
แล้วก็ธาตุอาหารรองเพื่อช่วยให้ต้นยางสมบูรณ์
สมบูรณ์ขึ้น
รากดีขึ้น
ครับ ครับ
ผลผลิตต้นสมบูรณ์นะครับผลผลิตก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางต่างดีคือดีขึ้นเนาะ
เปอร์เซ็นต์ยางก็ดีขึ้น ครับผม
นะครับน้ำ
ต้นก็ใหญ่ขึ้น
หนักยางดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือต้นไม่โทรมด้วย
ครับ ต้นไม่โทรมลดอัตราการตายนึ่งได้เยอะด้วย
นะครับต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยปุ๋ยบางตัวเนี่ยก็ใส่เรียกว่ายาเร่งเนาะ
ครับผม
นะครับก็คือสัมภาษณ์เกษตรกรหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับเกษตรกรหลายท่านเลยว่าหลังจากที่ใส่ยาเร่งแล้วมีผลเยอะมากเลยสำหรับต้นยางหน้าต่อไปหรือว่าระยะต่อไปหลายๆปีเนาะมีผลแน่นอนเลย
ครับ ครับผมครับผม
นะครับคุณเลยมีข้อแนะนำอย่างไงบ้างครับสำหรับปุ๋ยแบบนี้
คือ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ที่ใช้ อาจจะใช้ ยาเร่งหรือว่าไม่ทราบว่ายาตัวไหนมียาเร่งแล้วก็ไปเจอในสวนเนาะสำหรับคนที่รับจ้างกรีดหรือคนที่ให้เขากรีดเนาะ ก็คือถ้าหากยางเราโดนสภาพที่ว่าโดนยาเร่งเนาะพูดง่ายๆว่าโดนยาเร่งมาเนี่ยก็คือหนึ่งให้บำรุงปุ๋ย โดยเฉพาะใช้ตัวหมอยาง 16-10 ได้เลยนะครับเพราะตัวยาง 16-10 ทั้งเคมีธาตุหลักธาตุรอง มันจะช่วยไปฟื้นให้ต้นยางที่เคย ผ่านการเสื่อมโทรมเนาะคือโดนยาเร่งหรือว่าโดนยาฆ่าหญ้าเยอะในสวนนะครับ ก็จะทำให้ยางเนี่ยฟื้นตัวกลับมาให้ผลผลิตได้ดีเหมือนเดิมเหมือนนั้นนะครับคุณเอก
ครับผมก็นี่ก็คือเป็นข้อมูลดีๆนะครับจากคุณเลนะครับเจ้าของร้าน LG เคมีเกษตรซึ่งมีประสบการณ์เรื่องยางพาราเนี่ยมาอย่างยาวนานเลย
ครับผม
นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมครับผมก็วันนี้นะครับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ให้กำลังใจกันมานะครับผมขอบคุณครับผมวันนี้นะครับผม
ครับผมครับผม
ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ